สวัสดีครับ คุณครูจะมานับถึงแค่ถึง100ภาษาจีนให้เพื่อนฟังครับ เอาเริ่มกันเลยนะครับ
ครับ
一、二、三、四、五、六、七、八、九、十、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、29到30、31、32、33、
เอาเงยหน้าสิลูก
34、35、36、37、38、39、40、41、42、43、44、45、46、47、48、49、50、51、52、53、54、55、56、57、58、
เอาดังๆสิ
59、59、60、
แหน่
61、62、63、64、65、66、67、68、69、90、
ย่างเบิดแล้วเสีย
70、71、72、
เสียย่าง
73、74、75、76、77、78、79、80、81、82、83、84、85、86、87、88、89、90、91、92、93、94、95、96、97、78、99、100。
200ภาษาจีน
28、
300ล่ะลูก
38、
สี่
48、
500อะ
58、
600ล่ะ
68、
700ล่ะ
78、
800อ่ะ
8、
ใช่
8、
900อ่ะค่ะ
900
ถ้า1,000อ่ะ
个你เสียหนึ่งเสีย
ใช่หรือเปล่าอี
10,000ล่ะ
10,000
ไม่เห็นรู้
อะไรว่านว่านไหม อีว่าน
一万
ใช่
10,000
1,000อะไรใหม่นะยายโจไม่ได้ยินเลย ดังๆที่
一万
นั่นมัน10,000
一万
1,000น่ะ 1,000น่ะ
มันผู้บ่าวใช่ไหม
一一一
อะไรเชี่ยนเชี่ยนนะ
มันผู้บ่าว
一千
อี
一千
2,000
3000。
เอ้ย
<laughs>
เราจะไปหาพ่อตู้
เอาไป